พระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า เมื่อหลวงปู่ศุขรับนิมนต์จากโยมมารดาแล้ว โยมมารดาท่านพร้อมด้วยชาวบ้าน จึงได้ช่วยกันสร้างกุฏิหลังแรกให้ท่านอยู่ เป็นกุฏิหลังเล็กๆหลังคามุงด้วยแฝก จากนั้นได้ช่วยกันถางป่าไผ่ ขยายอาณาเขตของวัดออกไปเรื่อยๆพร้อมกับปลูกกล้วย และผลไม้อื่นๆลงไป ภายหลังต่อมา มีชาวบ้านฝั่งตรงข้ามกับวัดปากคลองมะขามเฒ่า ได้ถวายบ้านให้รื้อออกมาปลูกเป็นกุฏิถาวรขึ้นเป็นหลังแรก ต่อมามีผู้ถวายบ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเป็นกุฏิถาวรขึ้นสี่หลัง นับว่าเป็นสภาพวัดปากคลองมะขามเฒ่าในยุคแรกๆ เดิมทีเดียวนั้น ที่ปากคลองมะขามเฒ่าด้านเหนือ มีต้นมะขามใหญ่มากอยู่ต้นหนึ่ง มีขนาดประมาณสามคนโอบ ต้นไม่สูงมากนัก ขึ้นอยู่ตรงริมคลอง ต่อมาน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาได้ไหลเซาะดินฝั่งตะวันตกของแม่น้ำพังลงไปเรื่อยๆจนในที่สุด ต้นมะขามใหญ่ต้นนี้ ก็ถูกน้ำเซาะลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งต้นมะขามต้นนี้ เป็นที่มาของชื่อ คลองมะขามเฒ่า และวัดปากคลองมะขามเฒ่าปัจจุบัน ในระยะแรกๆที่หลวงปู่ศุขมาตั้งวัดนั้นท่านได้สร้างพระอุโบสถและวิหาร ไม่ห่างจากวัดร้างวัดหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าวัดอู่ทอง สมัยนั้นพระอุโบสถของวัดอู่ทอง ยังคงมีผนังโบสถ์ให้เห็นอยู่ได้ชัดเจน ตัวพระอุโบสถตั้งอยู่กลางป่า มีน้ำล้อมรอบ พระเจดีย์ต่างๆยังพอมีฐานสูง พอให้แลเห็นได้ แต่บริเวณทั่วๆไปของวัด ยังรกร้างอยู่มาก เมื่อหลวงปู่ศุขสร้างวัดขึ้นสำเร็จแล้ว คงจะได้นำชื่อวัดอู่ทอง มาใช้เป็นชื่อของวัดของท่าน เราจะรู้ว่า ชื่อเดิมของวัดปากคลองมะขามเฒ่าคือ วัดอู่ทอง ปากคลองมะขามเฒ่านั่นเอง เรื่องศาลเจ้าพ่อจุ้ยก็เหมือนกัน เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่ชาวบ้านนับถือ ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก ไม่ทราบว่า ศาลสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อใด เพราะปรากฏว่า มีอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนหลวงปู่ศุขจะมาสร้างวัดปากคลองมะขามเฒ่า บริเวณศาลเจ้าเดิมนั้น ได้ถูกน้ำเซาะพังไปหมด ศาลที่เห็นอยู่ในปัจจุบันเข้าใจว่าเป็นการย้ายครั้งที่สี่ และห่างจากสถานที่ดั้งเดิม ตามปกติในฤดูแล้งตลิ่งบริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อจุ้ย และวัดปากคลองมะขามเฒ่า จะสูงชันมาก มีผู้สูงอายุได้เล่าเกี่ยวกับศาลเจ้าพ่อจุ้ยไว้ว่า น้ำที่ได้เซาะดินพังลงไปทุกปี ยกเว้นบริเวณศาลเจ้าพ่อจุ้ยซึ่งไม่ถูกน้ำเซาะลงไป จึงยังคงปรากฏเป็นดินแหลมยาวยื่นลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ผู้เล่าได้กล่าวว่า เจ้าพ่อจุ้ยได้มาเข้าฝันชาวบ้าน ว่า ท่านจะอยู่ที่นี่สองปี แล้วท่านจะยอมย้ายศาลล่นเข้ามาจากที่เดิมและให้ชาวบ้านสร้างศาลขึ้นใหม่ ได้เมื่อครบกำหนดสองปี แล้วบริเวณที่ตั้งศาลเดิมก็จะถูกน้ำเซาะพังไปหมด มีเรื่องเล่ากันมาอีกเรื่องหนึ่งว่า ครั้งหนึ่งหลวงปู่ศุข ได้ให้ชาวบ้านถากถางป่าบริเวณใกล้ศาลเจ้าพ่อจุ้ย เมื่อทำสำเร็จแล้ว จึงให้จุดไฟเผาหญ้าและกิ่งไม้ที่ตัดทิ้ง แต่ปรากฏว่าเกิดไฟไหม้ ลามไปทั่วบริเวณนั้น ทั้งหมดรวมทั้งรอบๆศาลเจ้าพ่อจุ้ยด้วย แต่ศาลเจ้าพ่อจุ้ยไม่ได้เป็นอันตรายจากไฟไหม้ทั้งๆที่ตัวศาลเป็นไม้เก่าแก่ เป็นอัศจรรย์ยิ่งนัก ในครั้งนั้นเจ้าพ่อจุ้ยได้ไปเข้าฝันชาวบ้านอีกว่า เจ้าพ่อต้องมาดับไฟไหม้ที่หลวงปู่สั่งให้เผาหญ้าและกิ่งไม้เสียแทบแย่